แค่
ซึ่งถ้าเราไม่กระโดดข้ามไปเราก็มองเห็นฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็มองเห็นเรา
เห็น คุยกันได้ตีธงกันได้ แต่จะเข้ามาใกล้ๆ
เจ้าหน้าที่ห้าม
ใช่ครับใช่มันเป็นกฎระเบียบแดน7เขาจะเล่นไฮโลกันพวกเรามีเรื่องผมก็โดดข้ามไป
ถูกไหมฮะ อ้าวแล้วเจ้าหน้าที่เขาไม่ให้เข้าไปใกล้ลูกกรงนั้นนะเรา
เพื่อที่จะไป คือเสาร์อาทิตย์มันจะโป่งแต่ต้องกลับมาก่อนนะทุกแดนจะมีเวลาเช็คยอดตรงกันหมด
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับเพื่อมุ่งหน้าสู่ 2 ล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาพบกับแขกรับเชิญของเราต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นถึงลูกตำรวจและคดีที่เขาก่อนะทำให้ศาลตัดสินมาทั้งหมดตลอดชีวิตเขาเป็นถึงระดับหัวจ่ายนำเข้าสิ่งของผิดกฎหมายมากมายเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผมจะพาทุกคนไปพบกับเขาเลยดีกว่าป๋องแปงลูกตำรวจหรือป๋องสป.
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
สวัสดีครับเพื่อน
สวัสดีครับเพื่อน
โอ้โห ก่อนจะพูดคุยกันนะครับแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนดีกว่า
ไม่ ครับผมป๋องคมสันครับสปครับผม
ผมก็ป๋องนี่เจอตั้งแต่วัยหนุ่ม
ครับผม
กี่ปีนะกี่
เป็น10 ปีแล้วที่เราไม่ได้เจอกันเราเจอกันผมไปปี45แล้วก็โค้กก็มาเจอผม
แต่ 51 ครับ เอาล่ะวันนี้เราจะได้รู้ในมุมของวัยหนุ่มเป็น fever มากเพราะว่าวัยหนุ่ม
ครับ
2544 เพิ่งฉายไปแต่เราจะนำเสนอเรื่องวัยหนุ่มให้มันละเอียดมากกว่านี้หน่อยจากป๋องนี่เอง
ได้ครับผมไม่มีปัญหา
นี่ป๋องแปงลูกตำรวจ
ครับผม
เอาฉายานี้ก่อนคืออะไรป๋องแปงลูกตำรวจ
คือผมอยู่พระประแดงครับ
ครับ
ผมเป็นลูกตำรวจวัยรุ่นเที่ยวเกเรรุ่นโตๆเขารู้จักผมหมดแต่ว่าผมไม่ได้เกเรหาเรื่องแต่คือผมไม่ยอมใครครับผมจะเป็นลักษณะอย่างนี้เขาก็เรียกผมป๋องแปงลูกตำรวจ
แล้วป๋องแปงนี่คือชื่อเราป่ะหรือว่า
ชื่อผมป๋องน้องชายชื่อแปงครับ ครับ
แสบทั้งคู่ป่ะ
ครับทั้งคู่ครับ
ปล่อยล่าสุดกับจนวันนี้กี่เดือนแล้ว
เดือนกว่าๆครับ
เดือนกว่าๆเองนะ
ครับ
ยินดีกับอิสรภาพนะเพื่อน
ครับผมขอบคุณมากครับ
เอาล่ะครับผมขอเริ่มตั้งแต่เกิดเลยดีกว่า
ครับ
ป๋องนี่เป็นคนเกิดที่ไหนฮะ
ตอนนั้น ผมเกิดจังหวัดตราดครับพ่อผมเป็นตำรวจอยู่ที่นั่นครับตอนนั้น
แต่เดิมทีแล้วคุณพ่อเป็นคนจังหวัดอะไรฮะ
พ่อผมอยู่พระโขนงครับ
อยู่พระโขนงกรุงเทพคุณแม่เป็นคนที่ไหนฮะ
ครับ แม่ผมคนชลบุรีครับ
แล้วคุณพ่อเป็นตำรวจ
ครับ
ไปประจำการอยู่ที่จังหวัดตราดถูกไหมฮะ
ครับผมแหลมงอกครับแล้วคุณพ่อย้ายมาที่ชลบุรีคุณพ่อคุณแม่ผมส่งผมมาอยู่กับย่าที่พระโขนงตั้งแต่ตอนเล็กๆย่าผมเลี้ยงผมมาโตได้ประมาณป.5
แล้วก็ ได้แค่ป.5
ครับแล้วก็ย้ายไปอยู่กับพ่อ
เพราะอะไรถึงย้ายครับ
พ่อย้ายมารับราชการที่พระประแดงครับ
ก็เลยย้ายโรงเรียน
ครับ
มาอยู่ที่พระประแดง
ครับพ่อเลยเอามาอยู่ก็
แล้วคุณแม่ก็อยู่ด้วย
ครับผม
มีพี่น้องหมดกี่คน
ผมมีพี่น้อง4คนครับ
โอ้ย
พี่สาวชื่อปูผมคนที่2ชื่อป๋อง แล้วก็น้องคนที่3ชื่อแป๋งคนที่4ชื่อป้องครับ
โอ้โหปอปลาหมดเลยแต่เราเป็นคนที่สอง
ครับ ครับผม
และตอนนี้ปัจจุบันอายุเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้ผม46ครับ
อ่ะทีนี้ย้ายมาอยู่พระประแดงป.1 ถึงป.6 ผลการเรียนเราแบบไหนฮะ
ก็กลางๆครับไม่ดีมากแต่ก็ไปได้ครับ
แล้วมีแววที่เราเริ่มเกเรหรือยัง
ก็เริ่มนิดๆหน่อยๆครับเตะบอลเที่ยวกลางคืนบอกพ่อว่าไปเล่นกีฬาแต่ไปเที่ยวกลางคืน
สุดท้ายก็จบป.6 ก็ต่อมัธยม
โรงเรียนวัดทรงธรรมครับแล้วก็
จบไหมฮะจบมัธยม 3ไหม
ไม่จบครับแล้วก็โดนรีไทร์
เกิดอะไรขึ้นฮะ
คือมีเรื่องมีราวอย่างเงี้ยครับในโรงเรียน
ครับ
มองหน้ากันผมก็ถามว่ามองหน้าผมทำไมเขาก็พูดจาผมไม่ดีผมก็เลยโซโล่เขาที่โรงเลี้ยงเลยกินข้าวเลยครับ
ครับ โซโล่หมายถึงคือเราไปกระทืบเลยเหรอ
คือกระทืบเขาเลยครับ ครับ
เราไปกี่คนนะ
ผมไป3คนครับ
วันไหนที่รีบๆ ไม่อยากลงหลายขั้นตอนนะคะเบลก็จะหยิบน้องคนนี้มาเลยแพ็กเกจน่ารักมากขออวยยศให้ก่อนแป้งพัฟชี Two Way Matte Contour Powder เป็นแบบ 3 in 1 เลยนะคะ ทั้งรองพื้นกันแดดแล้วก็แป้ง เบลลงแค่แป้งชีตัวเดียวนะคะ บอกเลยว่าจบ ราคา3ใบแดงมีทอนนะแม่ได้ผิวสวยทั้งวันคุ้ม
ครับ
เขาคนเดียวใช่ไหมฮะ
เขาอยู่กัน2คน
สุดท้ายแล้วเชิญผู้ปกครอง
ผม ครับ
แล้วพ่อว่าไงฮะเพราะว่าพ่อเป็นตำรวจด้วย
เขาสอนเราทุกอย่างครับเขาสอนเราในทางที่ดีแต่เราทำตัวเราเองเลือกเดินทางผิดที่
ครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องออกจากโรงเรียนนั้นมาถูกไหมฮะแล้วเราทำอะไรต่อ
ครับ ไปเรียนแจงร้อนครับก่อนที่จะไปสมัครเรียนแจงร้อนก็ขี่รถเล่นตามภาษาวัยรุ่นนะครับเที่ยวใช้ชีวิตแบบเสเพครับแบบไม่คิดอะไรส่วนใหญ่วัยรุ่นทุกคนจะไม่ฟังพ่อแม่จะฟังเพื่อนจะติดเพื่อนมากกว่า
ครับ โดยส่วนใหญ่นะ
ครับผม
รวมทั้งผมด้วย
ครับผม
<laughs> บอกไว้ก่อนอ่ะทีนี้ก็เข้าไปเรียนแจงร้อนเริ่มมัธยมหนึ่งใหม่เลย
ครับใช่ครับ
อ่ะพอเข้าไปเป็นไงฮะ
ก็ไปเรียนได้ปีหนึ่งแล้วเพื่อนเด็กราชบูรณะมีเรื่องกับรุ่นพี่มาบอกผมผมก็บอกว่าเดี๋ยวขึ้นไปแล้วเปิดเลยนะเขาก็ไม่เปิดเขาขึ้นไปผมก็เลยเปิดแทนเลยไม่ได้เรียน
เปิดในที่นี้เปิดอะไรเราไปเปิดก็คือชก
ชกเลย ครับผมสุดท้ายก็ต้องเป็นผมรับผิดชอบ
เราเข้าไปเรียนได้กี่วัน
เกือบปีครับ
เกือบปีแล้วอ๋อก็ต้องเชิญผู้ปกครองมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
คุณพ่อว่าไงฮะรอบนี้
เขาก็บ่นตามภาษาของพ่อแม่ครับก็สอนแต่ว่าเราอย่างว่าครับเราดื้อก็ออก
ครับ
จากโรงเรียนมาผมก็มาขอมอเตอร์ไซค์คุณพ่อมาคันขี่วินก็ทำมาหากินแล้วก็ เที่ยวกลางคืน
อืม
หนักกว่าเดิมกลายเป็นคน
ขาย
ครับผม
โอ้โห
คือผมไม่กลับบ้านแล้วผมเริ่มจะไปอยู่บ้านเพื่อนแล้วผมจะหลบจะเลี่ยงคือจะไม่ให้เจอกับคุณพ่อเพราะถ้าเกิดคุณพ่อเจอเขาก็จะเอากลับบ้าน
อืม ครับ แล้วตอนนั้นนะที่เราใช้เราขายเนี่ยคือเราคิดไหมว่าเอ้ยพ่อเป็นตำรวจกูขายอะไรก็ได้กูโดนจับเดี๋ยวพ่อกูเคลียร์อะไรคิดอย่างนี้ไหม
ไม่ครับผมเป็นคนที่ว่าถ้าผมผิดจับผมได้ก็จับไป
ครับ
พ่อผมก็คือพ่อผมเขาทำความดีไว้มี
อืม
มากมายผมทำเลวก็ต้องเป็นส่วนของผมผมต้องรับของผมคนเดียวไม่เกี่ยวกับพ่อไม่เกี่ยวกับครอบครัวผม
อืม จนสุดท้ายเนี่ยมาเกิดคดีคืออายุ19ในระยะเวลา13ถึง19เนี่ยกี่ปีอ่ะ6ปีเคยโดนเหตุไปพลาดท่าโดนจับไหมก่อนที่19เนี่ย
มีครับ
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะตอนนั้นอายุเท่าไหร่ที่บอกมี
สุม ก็ประมาณ16แล้วก็เข้าไปมั่วสุมอยู่กับพวกเพื่อนอย่างเงี้ยครับแล้วตำรวจก็เข้าไปตรวจค้นเข้าไปเขาก็เจอของกลางเขาก็จับกุมไปหมดพ่อรู้พ่อก็ไปช่วย
เล่าเหตุการณ์นี้ฟังหน่อย ครับ แล้วท้องที่เดียวกับพ่อไหม
ท้องที่เดียว
ท้องที่เดียวกัน
คือชีวิตวัยรุ่นเราไม่คิดอะไรครับเราคิดว่าผมเข้ามาค้า
ครับ อืม
ผมไม่ต้องไปขอตังค์พ่อแม่ผมผมอยากทำอะไรผมก็ทำ
อื
คือชีวิตวัยรุ่นคือเราสัพเพเหระไปกับเพื่อนได้ทุกที่เราหาเงินได้เอง
ม อืม
เราสามารถใช้อะไรก็ได้
ก็จะบอกว่าเราอยู่ในสิ่งที่เราชอบแล้ว
ครับใช่ใช่
ใช่ไหมเราก็เลยมุ่งอยู่แต่ตรงเนี้ยแต่นั่นคือสายดำ
ทำอะไร ใช่
นั่นคือสิ่งผิดกฎหมายทั้งหมดเลยถูกไหมฮะ
ใช่เป็นการหลงผิดอย่างหนึ่ง
ถูกไหมฮะ
ครับผม
จนสุดท้ายเราหลงระเริงหลงระเริงไปเรื่อยด้วยความขาดสติด้วยและใช้เยอะด้วย
ใช่ ใช่ ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่
และความที่เรามีความสุขกับตรงนี้ด้วย
ใช่
ก็พลาดท่าจนได้
ครับ
ในอายุ19ปีเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ผมฟังหน่อย
9 ผมโดน
ครับ
ขายล่อซื้อเข้ามาล่อซื้อ
วันนั้นเป็นตอนไหนครับ
รู้สึกว่าจะเป็นเช้ามืดครับแต่ผมโดนปปสตอนนั้น จังหวัด
โดนหน่วยใหญ่เลยนะ
ครับเขามาตามหาพวกรถแข่งรถอะไรที่รถขโมยแล้วผมก็อยู่ในแก๊งพวกเพื่อนพวกอะไรพวกเนี้ย
ครับ แต่เราไม่ได้ไปขโมยหรอก
เราไม่ได้ไปขโมยอยู่แล้วครับเราไม่ชอบอยู่แล้วเรื่องลักขโมย
เรามุ่งแต่เรื่องพวกนี้อย่างเดียวถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ก็โดนจับพ่อไปเยี่ยมผมบอกว่าไม่ต้องประกันตัวผมเจอเพื่อนเจอรุ่นพี่อยู่ข้างใน
อ๋อพอเจอปุ๊บไม่กลับบ้านแล้ว
ครับผมก็บอกไม่ต้องประกันผมอยู่ได้ผมบอก
เพราะว่าแค่เจอรุ่นพี่เนี่ยนะ
ผมคิดว่าผมอยู่ได้แล้วอย่างน้อ
คิดแบบนี้เลยเหรอ
ยน้อยๆผมก็มีรุ่นพี่คือว่าผมทำผิดผมไม่อยากให้พ่อมาเดือดร้อนเพราะผม
แสดงว่าอาจารย์ป๋องก็มีความเป็นลูกผู้ชายพอนะ
ครับ
แล้วพ่อว่าไงอ่ะบอกไม่ต้องประกัน
พ่อก็
ด่าไหม
เขาก็ด่าอยู่แล้วแต่ว่าพูดอะไรไม่ออกพ่อก็เงียบที่บ้านพี่เพ้อน้องมาก็ผมก็บอกตลอดว่าไม่ต้อง จนผมเข้าเรือนจำ
เอาละครับสุดท้ายแล้วก็เข้าเรือนจำในปีพ.ศ. แล้วฮะที่โดนจับครั้งแรก
39
2539
ครับผม
เข้าไปเรือนจำแรกคือเรือน
ปากน้ำครับ
จำปากน้ำที่เขาบอกว่าปากน้ำเก่า
ครับ
นะฮะก็คือเรือนจำสมุทรปราการ
ครับ
ถูกไหมฮะซึ่งปัจจุบันตอนนี้เป็นเรือนจำกลางคลองด่านโดนแจ้งข้อหาอะไรรอบนี้
ครอบครอง
ครอบครองเพื่อจำหน่ายเอาภาพจำวันแรกได้ไหมเล่าให้เราฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างไอ้ปากน้ำเก่าเนี่ยเรือนจำเนี่ยในปี39เนี่ย
เขาก็จะเอาคนใหม่ตรวจค้น สิ่งผิดกฎหมายที่ห้ามเข้าเรือนจำคนเก่าที่อยู่อยู่แล้วก็จะยืนตามแดนเลยรอดูเพื่อว่าเฮ้ยแถวบ้านกูมาว่าใครมามั่งวะอะไรอย่างเงี้ยของผมไปตรวจค้นพวกก็ตะโกนเรียกแล้วผม
ป๋อง
ครับใช่ใช่ครับเป็นลักษณะนั้นเลยผมก็ตกใจเฮ้ยเข้ามาอยู่ในนี้ได้ไงวะ
เฮ้ยป๋อง อ๋อที่กูไม่เห็นพวกมึงข้างนอกเนี่ยมึงมารวมกันอยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับใช่
โอ้โหแต่เราไม่รู้ตอนนั้นอ่ะ
ใช่
นี่ก็เข้าไป
ก็อาบน้ำเพื่อนก็พาไปกินข้าวเพื่อนก็พาไปกินข้าวคำแรกน้ำตาไหลไปเลยนึกว่าข้าวผัดบางคำกินเข้าไปเจอเม็ดก้อนหินเล็ก
ครับ คืออยากจะย้อนกลับไปอยู่ที่สอนอเลยไหมแล้วบอกพ่อประกันเถอะ
ๆคิดเหมือนกันครับ
จริงไหม
จริงครับ
พอเจอข้าวไว้ใช่ไหม
คิดเลย คิดถึงพ่อเลยโหลุงนี้กูให้พ่อกูประกันดีกว่าจากที่เราคิดว่าโอ๊ยเราเจอเพื่อนแล้วเดี๋ยวก็คงสบาย
ครับ
ไม่ครับก็ลำบาก
วันแรกกินได้กี่คำ
กินสองคำ แล้วก็ไม่กินเลยครับ
ทีนี้พอกินข้าวเสร็จเพื่อนมารับ
ดีหน่อยไปนอนกับเพื่อนเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่รู้จักใครนอนแบบว่าสลับฟันปลาตีนชี้หน้าคนหนึ่งก็คือนอนดมตีนเพื่อน
ก็รับโทรศัพท์ทั้งคืนอ่ะ
ใช่นั่นแหละรับโทรศัพท์แล้วบางคนตีนเหม็นอย่างเงี้ย
ก็ไม่ ครับ โอ้โห เขานอนแบบว่าลาเวนเดอร์ทั้งคืน
ใช่แล้ว
ใช่ไหมฮะ
ถ้าลุกมาเข้าห้องน้ำที่หายอีกไปลงไม่ได้อีก
เพราะว่าความแน่นของมันน่ะถูกไหมฮะ
ของคนถูกต้องครับ
โอ้โห
ลุกเสียม้าครับเหมือนโต๊ะที่เรานั่งเนี้ยคนอื่นเขาก็นอนต่อเลย
ครับ แล้วไปเจอไอ้มีกลิ่นไม่อะไรนะมีตะมอยมี
ใช่ครับ
พวกที่เป็นแผลตามขาน้ำเหลืองพวกอะไรเงี้ย
คุกสมัยก่อนยอมรับว่าสกปรกมากเพราะว่าไม่มีสาธารณสุขเข้าไปดูสมัยนี้สาธารณสุขเขาจะเข้าไปตรวจ
ครับ
หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพื่อให้มันถูกต้องตามที่สาธารณสุขเขากำหนดไว้
ครับถ้าแบบว่าอาจารย์ป๋องก็ไปนอนอย่างเงี้ยสลับมันปลาเขา
ไม่ครับผมนอนดีกว่าคนอื่นหน่อย
เพราะว่า
เจอพวก
อ๋อนี่นะคุกถ้าเป็นสมัยก่อนมันก็จะเป็นแบบนี้นะ
ใช่ถ้าเราเจอพวกเราสบายแน่นอนถ้าพวกเรา
ถ้าเจอพวกที่ดีนะก็ดีไปนะพวกที่เขาอยู่แล้วสบายก็ดึงเราไปอยู่ในสบาย
ครับ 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 ครับใช่
นะก็จะเอาพวกเอาพ้องกันถูกไหมฮะสุดท้ายมีปัญหาอะไรไหมในช่วงที่เราเข้าไปรอบแรก
ใช่ รอบแรกก็ยังไม่เท่าไหร่ครับ
ครับ
แต่คือว่าถ้าอย่างผมก็คบเพื่อนกันเพื่อนมีปัญหาอ่ะผมไปมีเรื่องก็มีเรื่องเต็มที่ก็ใส่ตวน
อืม
ขังซอยมันก็เป็นภาษาของคนคุกอะนะ
ครับ
สำหรับคนเกเรอะมันก็เป็นลักษณะอย่างนี้ยครับ
อืม
ส่วนใหญ่ผมเองจะไม่ค่อยมีเรื่องกับใครไม่ว่าจะเป็นที่ไหนจังหวัดไหนผมจะคุยจะพูดสนิทกันจะคบแบบช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ครับ
เพราะว่าบางคนอย่างบางคนที่เขามาจากต่างจังหวัดแล้วมาติดคุกบ้านผมอะผมก็สมควรที่จะช่วยเขาถ้าผมมีโอกาสเพราะวันหนึ่งถ้าผมขับรถไปแถวบ้านเขาผมยางแตกผมยังมีเขาไงเราต้องคิดอย่างนี้
อืม ครับ
คุกบางที่วัยรุ่นสร้างชื่อเฮ้ยเราเขตนี้เราฝั่งธนผมสป
เออ อืม
พระนคร
ครับ
ผมใต้ผมอีสานเขาจะแบ่งกันแบบนี้เขาจะตีกันเขาก็ตีกันยกบ้านแต่ผมถามเลยว่ามันไม่มีประโยชน์เพราะผมผ่านมาแล้ว
อืม แล้วช่วงระยะเวลารอบนี้จนถึงวันตัดสินไหม
ใช่ครับผมอยู่บำบัด
ไม่ก็คือไม่มีปัญหาเลยใช่ไหมฮะ
ไม่มีเลยครับผมอยู่ไม่นานแล้วก็ปล่อย
ปล่อยอ้าว
ครับ
เดี๋ยวนะครอบครองเพื่อจำหน่ายนะทำไมปล่อยไว
ครับสู้จำหน่ายหลุดคือเขาล่อซื้อผมจริงแต่ว่าไม่เจอเบอร์แบงค์ที่ตัวผม
อ๋อ
เพราะสมัยก่อนตำรวจเขาถ่ายเบอร์แบงค์ของมัน40มันกฎหมายมันกำหนดไว้แล้วผู้ใดครอบครองเกิน15เม็ดเท่ากับจำหน่ายผมก็เลยสู้หลุด
อืมเข้าใจแล้วอ่ะทีนี้ก็8 เดือนอ่ะพอออกมารอบนี้ความคิดการอ่านการคิดการอ่านเราเปลี่ยนไปไหม
ไม่มันฮึกเหิมเข้าไปใหญ่
เพราะอะไรอ่ะ
ผ่านมาแล้วกูติดมาแล้ว
ไม่เห็นมีอะไรเลย
อืมใช่
อ๋อคิดแบบนั้นเหรอ
ใช่
ไอ้ความลำบากที่ไปแย่งอาบน้ำไอ้กินข้าวแดงนี่ไม่ให้เราเปลี่ยนความคิดเลยใช่ไหม
ใช่มันทำให้เราแบบว่ามันเป็นช่วงวัยรุ่นด้วยของชีวิตแต่ละคนนะประมาณไม่กี่เดือนแล้วก็โดนเข้าไปอีก
ก็เท่ากับว่ารอบสองนี่โดนจับในข้อหาอะไรเงี้ย
ตอนนี้ครอบครอง
ปีพศอะไรฮะโดนจับ
ปี40เกือบไปปลายปี
เข้าไปอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ก็ที่เดิมเรือนจำปากน้ำเก่า
ใช่ครับปากน้ำเก่าตัดมา1
ถูกไหมฮะ
ปี 6 เดือน
รอบสองเนี่ยนะ
ครับครองของมากแล้วก็
ก็ไม่มีปัญหาอะไรช่วงที่เราอยู่
ไม่มีครับเราเคยอยู่คนที่เก่าๆตอนที่เราเข้าไปอ่ะเขาก็ยังอยู่
อืม ช่วงที่เราเข้าไปรอบแรกอ่ะ
ใช่
คนเก่าที่อยู่ที่เราเจอรอบแรกเขาก็ยังอยู่เขาก็จำเราได้
ใช่ใช่ ใช่ ใช่เขาเห็นเขาก็ตะโกนเรียกกันแหละใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมเหมือนคนทั่วไปครับเหมือนรอบแรกๆที่เราเคยสบายอะแล้วก็โดนย้าย
อืม ครับ แล้วพ่อกับแม่ไปเยี่ยมไหม
พ่อแม่ไปตลอด
ทีนี้รอบนี้ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว
ครับ
ถูกจับย้ายไปที่
บำบัดปทุมธานีครับ
บำบัดปทุมธานี
ครับ
เอาล่ะทีนี้
แถวคลองห้า
ไม่ได้อยู่พื้นที่บ้านแล้ว
ครับ
ไปกี่คนนะย้ายตามล็อกหรือว่าย้าย
ย้ายเขาคัดย้ายคนแน่น
ความผิด ครับ
จากเรือนจำปากน้ำก็ประมาณ50คนชุดหนึ่งเขาจะย้ายระบายครับ
ครับ
ลงรถจำแนกแดนจะมีทั้งหมด9แดนเขาก็จะคัดใครตกแดนไหนแดนไหน
ครับเราไปตกแดนแล้ว
ผมตกแดน4
อืม
ตอนนั้นประมาณ40ปลายๆนะครับ
เป็นไงเข้าไปแดนสี่บำบัดปทุม
ครับ
ความแตกต่างเป็นไงฮะ
มันเปลี่ยนในอีกมุมมองของคนที่เคยผ่านคุกมาอีกมุมหนึ่ง คุกปิดก็จะมีพวกหลากหลาย มีทั้งจิ๊กโก๋รุ่นเก่ามีขาโจตามธรรมดาของแต่ละยุคอ่ะเพราะเราไปที่หลังเราก็ต้องเป็นผู้น้อง
ครับ
ศึกษาไต่เต้าเอาเองถ้าเราอยากเด่น
อ่ะแล้วไปเจอเพื่อนเจออะไรไหมเพราะว่ามันต่างถิ่นเนี่ย
เจอครับก็เจอแถวบ้านแถวบ้านก็มารับ
ก็ไปอยู่กับพวกแถวบ้าน
รุ่นพี่ ใช่แต่ที่นู่นมันจะหนักกว่าที่แถวบ้านผม
หนักกว่าในที่นี้คืออะไร
คือการละเล่นไม่ว่าจะเป็นการพนัน หรือว่าสิ่งอบายมุขเช่นของเมาเหมือนฉี่ม่วงอะ
ครับ อืม
แต่จะเป็น ขาวๆคนไหนที่ใช้แล้วจะงอมแงมมากทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะหาให้ได้อะแม้กระทั่งคนที่ไม่มีก็จะไปลักไปขโมยเขามันจะเป็นอย่างนี้
แล้วมีปัญหาอะไรไหมฮะเข้าไปอยู่ที่บำบัดปทุม
ไม่มีปัญหาครับก็วัยรุ่นคึกคะนองอยู่ยังบ้าพลังซ้อมมวยกับพวกรุ่นพี่ๆที่เขาเป็นนักมวยอะไรเงี้ยอยากเป็นซ้อมใหม่ๆแล้วเขาก็เตะเราซะซี่โครงเขียวมั่งอะไรมั่งเผื่อเรามีปัญหาเราจะได้ลุยกับเขาได้
อืม
ป้องกันตัวเองได้อะไรเงี้ย
ครับ พอได้วิชามาแล้วเป็นไงฮะมีเรื่องมีราวอะไรไหม
คือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยหาเรื่องแต่ถ้าพวกมีเรื่องผมไปตลอดตัวผมเองอ่ะผมจะไม่ค่อยมีเรื่องน้อยมากแต่ก็
ก็แสดงว่าเราใช้ชีวิตก็คือปกติ
ใช่
ไม่มีใครมายุ่งกับเราเราก็เลยไม่ได้ไปยุ่งกับใคร
ใช่ แต่มันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งมั้งเพื่อนผมแดนตรงข้ามแดนติดติดกันปีนข้ามไปได้เลย
เกิดอะไรขึ้นครับ อยู่ติดกัน
ใช่
ไอ้สิ่งที่กั้นนี่คืออะไร
คือลูกกรงเหล็กธรรมดากันสูงสูงแค่เนี้ย
ระดับเท่าไหร่เอวหรือ
สูงกว่า
อกสูงกว่าหัว
ใช่
เอาประมาณกำแพงบ้านทั่วไป
มัน ใช่แต่มันเป็นใช่แต่มันเป็นลูกกรงใช่ครับ
ประมาณนั้นไหม ถูกไหมฮะ แต่เป็นลูกกรง
ใช่เป็นลูกกรงเหล็กแค่
ซึ่งถ้าเราไม่กระโดดข้ามไปเราก็มองเห็นฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็มองเห็นเรา
เห็น คุยกันได้ตีธงกันได้ แต่จะเข้ามาใกล้ๆ
เจ้าหน้าที่ห้าม
ใช่ครับใช่มันเป็นกฎระเบียบแดนเจ็ดเขาจะเล่นไฮโลกันพวกเรามีเรื่องผมก็โดดข้ามไป
ถูกไหมฮะ อ้าว
เพื่อที่จะไป
แล้วเจ้าหน้าที่เขาไม่ให้เข้าไปใกล้ลูกกรงนั้นนะเรา
คือเสาร์อาทิตย์มันจะโป่งอะแต่ต้องกลับมาก่อนนะทุกแดนจะมีเวลาเช็คยอดตรงกันหมด
และที่เราข้ามไปนั่นคือเป็นช่วงเวลา
ก่อนบ่าย
ก่อนบ่าย
ช่วงสายๆหน่อย
อ่าฮะข้ามไปคนเดียวเลยเหรอ
ใช่ข้ามไปเพราะผมก็รู้จักกันหมดอ่ะก็มีเรื่องผมก็ไปเคลียร์ให้พวกก็ไม่มีอะไรก็จบก็ผมก็ไปเล่นเหมือนข้ามไปเล่นไฮโลอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมา
ครับ อืม
เช็คยอดปกติ
แล้วที่มีปัญหาคือว่าไม่ไปเคลียร์
เคลียร์กันได้
แค่พูดแล้วก็จบ
ใช่แล้วก็
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นสำหรับรอบนี้
แล้วผมก็ ใช่แล้วผมก็ปล่อยมา
อยู่มาทั้งหมดเท่าไหร่ตัดสินมาปี6 เดือน
อยู่มาปี1
อยู่
เดือน15 วัน
ทำไมปล่อยก่อนเพราะว่า
รับ
ได้
อภัย
อภัยโทษ
ปี42ผมก็กลับมาใช้ชีวิตแบบเดิม
ผมถามนิดเดียว ออกมานี่ได้กราบเท้าพ่อเจอหน้าพ่อเจอหน้าแม่อะไรยัง
เจอครับแต่ไม่ได้กราบออกมาวันเดียวเพื่อนมาผมก็ออกแล้ว เปลี่ยนเสื้อผ้า
แล้วพ่อเขาไม่ได้พูดได้เตือนอะไรเหรอเฮ้ยรอบนี้พอนะลูก
เขาก็พูดนะ
พ่อขอ
เขาก็พูดแต่เขาก็อยู่กับเราแป๊บเดียวเขาก็ทำงานเพราะพ่อไม่ค่อยมีเวลาเป็นสืบด้วยผมก็ใช้ชีวิตแบบเนี้ยเหมือนเดิมกลับไปใช้ชีวิตวงจรเดิมๆตอนนี้ผมไม่ค่อยกลับบ้านยิ่งกว่าเดิมแล้วจะอยู่บ้านเพื่อนขายเหมือนเดิม
ครับ
ตามภาษาวัยรุ่นตอนนั้น
คือเราเลือกทางนี้แล้วอะ
ใช่ตอนนั้นอายุก็ไม่เกิน22
ครับโอ้ว่าวัยรุ่นนะ
ขี่รถแข่งผมขี่แดด
ครับ
ทำแดดรถซิ่งขี่
แล้วแข่งเองเลยปะ
เล่นตามถนนทั่วไปเหมือนวัยรุ่นนะครับที่เขาแข่งกันเขาขี่รถใครแรงมาเจอเบิ้ลใส่กันก็ใส่กันไปเลย
ครับ สมัยก่อนก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ
ใช่ครับ ตรงไหนมีรถแข่งอย่าง สาธุประดิษฐ์
ครับ
สะพานแขวนสมัยก่อนเขาแข่งกันเราก็มาวัดสนกิโล9เราก็ไปตรงไหนมีรถแข่งเราไปหมดเราล่องไปหมดกลางคืนแล้วเราดีด
ครับ อืม ครับ อืม
ไม่หลับไม่นอนผมก็ใช้หนักมากกว่าเดิม
ครับ
เช้าวันหนึ่งผมออกมาจากบ้านเพื่อนผมก็ขี่รถออกมา
ครับ แดดเราเนี่ยนะ
ใช่ผมจะไปบ้าน
ตอนเช้าเลย
ใช่จะไปหาลูกชายลูกชายผมตอนนั้นเล็กประมาณขวบกว่า2 ขวบ
อืม
จะไปรับเขา
ครับ
ส่งโรงเรียนแต่ผมก็ขี่รถตามภาษาวัยรุ่นน่ะก็ซัดออกมาเลยจากสะพานช้างออกมารถ สามแยก86มันจะเลี้ยวออกผมมาทางตรงเขาเลี้ยวออกมาผมก็ ชนรถกระบะกลางลำเลย
โอ้โหเราวิ่งมาความเร็วประมาณเท่าไหร่เป็นร้อย
เป็นร้อย ดีดมาเลยอ่ะคือขนองอ่ะ
คือเต็มแบบเต็มเครื่องมาเลยอ่ะใช่ไหม
ใช่ชน
อืม
แล้วผมก็หลับ
โอ้ย
ของกลางก็เกลื่อนในตัว
ในขณะเดียวกันเนี่ยเราพกของกลางไว้ด้วย
ใช่ผมไปไหนคือ600กว่า
เท่าไหร่ทั้งหมด 600กว่าด้วยความที่เราหลับหมดสติด้วยเราก็ไม่ได้ทิ้งไม่ได้อะไรนะเราก็ไม่รู้ตัวถูกไหมมารู้ตัวอีกทีเป็นไงฮะ
ใช่ นอนอยู่โรงพยาบาล
อืม
ล็อกกุญแจมืออยู่กับเตียง
อืม
ที่บ้านเขาคิดว่าตายไปแล้ว
กี่วันกว่าจะฟื้น
ประมาณ2 วัน
ทีนี้พอฟื้นมาแล้วไงต่อ
พอผมก็ยังเบลออยู่ยังงงอยู่
อืม
ตำรวจมาถามพยาบาลถามหมอว่าผมเป็นยังไงจะเอาผมส่งเข้าเรือนจำเพราะว่าร้อยเวรจะต้องทำเรื่องก็มาเอาผมไปโรงพัก
เอาจากโรงพยาบาลไปโรงพักก่อน
ใช่
เพื่อไปรับข้อกล่าวหา
ใช่
คดีอะไรฮะ
ครอบครองไว้เพื่อจำหน่าย
ครอบครองไว้เพื่อจำหน่ายเลยเพราะว่า 600
ใช่เพราะผมยังไม่จำหน่ายเขาตั้งข้อหานี้ ผมก็ไปที่เดิมที่เก่าบ้านแรกที่ผมเคยอยู่
ก็คือเรือนจำปากน้ำเก่า
ปากน้ำ ใช่เพราะ
กับรอบนี้รอบที่3แล้ว
ใช่
แล้วออกมานานยังเดี๋ยวถามก่อนรอบ
ไม่นาน6 เดือน
6 เดือนแล้วเข้าไปรอบนี้ปี
ประมาณ43มั้งครับ
43เข้าไปปุ๊บคนเก่าอยู่เหมือนเดิม
ใช่ก็ยังเจอ
เพราะเราทำรอบเร็วมาก
ใช่ครับฝากฟ้องเรียบร้อยแล้วก็ตัดสินเพราะคดีผมรับไวหน่อยพอตัดสินเสร็จ
ตัดสินมาอะไรฮะ
12 ปี
ยกมาอะไร ย
ยกมา24มั้งครับ
กมา24 ปี
ครับเหลือ 12
รับสารภาพเหลือ12 ปี
เหลือ 12 ใช่ครับพอเข้าเรือนจำเขาจะถามอ่ะพวกผู้ช่วยพอเราบอกว่า12 ปีก็ใส่ตัว
ออกเลยเป็นตัวประจำเลย
ใช่ใส่ตัวประจำอยู่ปากน้ำเก่าได้อีกสักหน่อยหนึ่งประมาณพศ44เรือนจำปากน้ำเก่าจะยุบเพราะเขาจะเปิดคุกใหม่เนื่องจากว่าตรงนี้มันแน่นมันรองรับคนไม่ได้เขาไปเปิดที่คลองด่านจนเป็นเรือนจำกลางคลองด่านทุกวันนี้ที่เขาเรียกกันใช่ที่เขาเรียกกันคลองด่านคลองด่าน
ทุกวันนี้
เพราะมันใหญ่กว่าที่ปากน้ำเก่า
ก็โยกย้ายมาที่เรือนจำกลางคลองด่าน
ใช่ ใช่ตอนย้ายก็คือว่ารถตำรวจอ่ะ ปิดถนนแล้วเอารถส่งสารของแต่ละเรือนจำมารวมอยู่ที่ปากน้ำเก่า
ครับ
แล้วส่งขึ้นรถไปทีละ10 คัน10 คัน ไปทั้งเรือนจำเลยย้ายทีเดียว
ย้ายทั้งเรือนจำเลย
ทีเดียวเลย3,000 กว่าคน
นักโทษทั้งหมดทุกคนรวม
3,000 กว่าคน
เก็บสัมภาระให้พร้อม
ใช่ไปทีเดียวเลยไปถึงนู่นก็เขาจะแบ่งรถสารเนี่ย1 ถึง 5
ครับ
เข้าแดน1
อืม
รถคันที่5ถึงที่6
อ่า
และคันที่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ยันถึงคันที่10
อ่า
เข้าแดน2
อ๋อเข้าใจละ
ใช่
ครับก็เรียงแบบง่ายๆนี่เลย
คือ 3,000คนก็จะกระจายตามแดนไป
ครับมีทั้งหมดกี่แดน
ผม ตอนนั้นมีอยู่ประมาณ7แดนมั้งครับ
เจ็ดแดน
เขาจะกระจายตามแดนก่อนแล้วเขาจะแยกอีกทีหนึ่ง
ครับ เอาเข้าไปก่อนอะเข้าไปอยู่ก่อนค่อยว่ากันประมาณนี้
ใช่ใช่ ใช่
แล้วเราได้ลงแดน
ไป แดนหนึ่งแดนหนึ่งผมก็เหมือนกับบุกเบิกอะ
อืม
น้ำท่าก็ยังไม่สมบูรณ์
ครับ
แต่ห้องนอนดีหน่อยห้องหนึ่งนอนประมาณ20 คน
โอ้ก็ถือว่าหลวมเลยนะ
ใช่เพราะว่ามันกว้างกว่าปากน้ำเก่า
ก็ถือว่าไม่ต้องมีสายกลางเลย ครับก็แสดงว่าไปแรกๆเนี่ยก็ถือว่าเราชนแต่หลวงกินข้าวหลวงแกงหลวงอย่างเดียวเลย
แล้วก็แค่ ใช่ ใช่
ถูกไหมฮะเพราะหนึ่งร้านค้าสงเคราะห์ก็ยังไม่มี
ใช่ ไม่มีตอนนั้นยังไม่มีใช่
ใช่ไหมฮะแล้วก็อาหารที่จดเบิกก็ยังไม่มี
ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่ ก็ประมาณ2
อืม
อาทิตย์ได้
ครับ
แล้วก็ร้านค้าของเรือนจำก็จะเข้ามา
อืม
ก็จะมีของมาขาย เราก็เข้าไปเอาออกมาขายโดยการที่เราเอาคูปองของเราเนี่ยที่เรามีดันเข้าร้านค้า
อืม ครับ
เอาของมาขายเองอย่างเงี้ยเราเหมือนเราไปเหมาตัดหน้าเขามาเพื่อที่ให้เขาต้องมาซื้อเราอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
ผมก็เริ่มขายของเริ่มเกเรแล้วเพราะโทษผม12แล้วผมใส่ตัวแล้วบางคนก็ซื้อของผมผมก็ถามแล้ววันไหนบอกผมวันพุธ
ครับ อืม
สมัยก่อนเขาใช้คูปองถึงวันพุธบัตรออกเดินไปเก็บแล้วพูดไม่เข้าหูผมก็ตบเลย
อืม สุดท้ายมีเหตุการณ์
ตีกัน
ตีกันมันเกิดอะไรขึ้นนะต้นสายปลายเหตุ
บ้านชลบุรีมีเรื่องกับบ้านเขต7
ต้นสายปลายเหตุคือมาจากอะไรฮะ
ของเมาค้าขายกันแล้วไม่ลงตัว
อืม อ๋อเหมือนไม่เคลียร์กันไม่จ่ายกัน
ไม่เคลียร์กัน แล้วก็บวกกับคำพูดแล้วกินแหนงแข้งใจกันอยู่แล้ว
อืม
ฝั่งใครฝั่งมันอะไรอย่างเงี้ยต่อยกันเด็กในบ้านก็ลงมาบอกผม
อ๋อตอนที่เขาต่อยกันเนี่ยต่อยกันที่ไหน
บนชั้นลอย
ซึ่งตอนนั้นเป็นเวลาที่กำลังจะทำอะไรกันอยู่
จะกินข้าว
จะกินข้าวรอบบ่าย
ใช่
จันป๋องทำอะไรอยู่
ตีปิงปอง
อ่าฮะ
อยู่หน้าฝ่ายผมก็บอกเด็กในบ้านให้เอาเหล็กออก
อ๋อมาบอกคือไม่ต้องถามเลยนะมันเป็นแผลสะสมมาตั้งนานแล้วใช่ไหมสำหรับ
บอก ใช่
FC ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับใครสนใจเสื้อคอลเลกชันใหม่นะเป็นเสื้อยืดนะครับใส่สบาย Living Dead ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะด้านหลังก็ เป็นแบบนี้ครับ ก็ใครสนใจนะครับมีทั้งไซส์ XS S M L XL และ 2XL นะครับผมสั่งได้แล้วนะครับในทุกช่องทางของกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับอย่าลืมนะครับใครที่เป็น FC แฟนพันธุ์แท้เราต้องมีนะเพราะว่าทำมาแค่100ตัวเท่านั้นนะครับ ใครสนใจรีบสั่งจองครับผม ของพร้อมส่งได้เลยครับ